ร้อยเอ็ดตรวจการคณะสงฆ์เขตปกครองจังหวัดร้อยเอ็ด ตามมติมหาเถรสมาคมร้อยเอ็ดตรวจการคณะสงฆ์เขตปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดตามมติมหาเถรสมาคมวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพระเทพวชิรคุณาธาน เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการตรวจการคณะสงฆ์เขตปกครองจังหวัดร้อยเอ็ด ณ วัดหนองโมงบูรพารามตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ตามมติมหาเถรสมาคมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก การตรวจการครั้งนี้มีรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด และพระครูอรุณสิริวัฒน์เจ้าคณะอำเภอหนองพอกคณะสงฆ์อำเภอหนองพอกพระสังฆาธิการเลขานุการไวยาวัจกรรวมถึงหัวหน้าสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดนายภาสกรธนแสนไทยนายอำเภอหนองพอกผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองพอกพันตำรวจเอกเกียรติปกรณ์รวมวงนางจิราพรบุญโพผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด นายไพรินทร์สว่างวงกำนันตำบลรอบเมือง และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นพุทธศาสนิกชนร่วมให้การต้อนรับทั้งนี้เพื่อทบทวนและรับทราบแนวนโยบายคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด ทบทวนภาระงานทั้งหกองค์กรตามกฎมหาเถรสมาคม
กราบเรียน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิรคุณาธาน เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยความเคารพอย่างสูง เกล้ากระผม พระครูอรุณสิริวัฒน์เจ้าคณะอำเภอหนองพอก ในนามคณะสงฆ์อำเภอหนองพอกและไวยาวัจกร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณได้เมตตา มาตรวจการคณะสงฆ์อำเภอหนองพอก ตามมติมหาเถรสมาคม ที่ หนึ่งสี่สาม ทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดหนองโมงบุรพาราม ตำบลรอบเมือง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้ เกล้ากับผม ขอถวายรายงานให้ทราบพอสังเขปดังนี้ งานการปกครอง อำเภอหนองพอกมีเขตการปกครองเขตตำบล มีวัดจำนวน หกสิบเก้า วัด และที่พักสงฆ์ สามสิบสอง แห่ง ชั้นปกครองมีเจ้าคณะอำเภอหนึ่งรูป รองเจ้าคณะอำเภอสองรูป เจ้าคณะตำบลสิบรูป รักษาการเจ้าคณะตำบลหนึ่งรูป รองเจ้าคณะตำบลเจ็ดรูป เลขานุการเจ้าคณะอำเภอหนึ่งรูป เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอสองรูป เลขานุการเจ้าคณะตำบลสิบรูป เจ้าอาวาสหกสิบรูป รักษาการแทนเจ้าอาวาสเก้ารูป หัวหน้าที่พักสงฆ์สามสิบสองรูป
และเพิ่มพูนองค์ความรู้แก่พระสังฆาธิการเพื่อนำไปใช้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ สามารถจำปวายศูนย์ข่าว BMC TV ภาคอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมรายงาน